ซื้อเกมดีราคาถูกได้ที่นี่ GamerGuy.shop ผู้สนับสนุน GamerFusionbase อย่างเป็นทางการ ถ้าชอบพวกเราก็กดปุ่มไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผม M FUSHER นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม H วัน
พี่เจมมานี่ดิ
ซี วัน นะครับ กับ GamerFusionbase Versus พี่นัท
สวัสดีครับ
พี่รันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มาคันลัตเทล
มาคาร์เทลครับ
แล้วก็ นักโกนะฮะ ถอดเสื้อกับแลมโบ้เลย
สวัสดีครับผมผู้ฆ่าหมีครับ
<laughs> แล้วก็พี่เจมส์นะครับผม
สวัสดีครับผมล็อกออนนะฮะ
ล็อกออน <laughs> ทำไมชื่อแปลกๆกว่าพี่
เออฮะ ตอนนี้นะครับ
ไปไป
ตอนนี้มี น้ำลอยนะฮะน้ำลอย
น้ำลอย
อะไรคือน้ำลอยวะ
เออ อะไรคือน้ำลอย
ก็ลอยแม่งจนค้างไง
โอ้ยเหี้ยมุกนี่มุกเหรอ
<laughs>
มุกเหรอ
ตบก่อนหนึ่งมุก ตบก่อน
แกไปเล่นคนเดียว
อึ้งเลย
หนึ่งมุก
ในห้องน้ำไปมุกเนี้ยไป
ปั๊บไป
ไปยังอ่ะผมว่าอ้อมอ้อมดี
ไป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 
ตันดัง
กว่าว่ะ
ไปไป
อึกเลย
อ้อมก็อ้อมดีกว่า
อ้อมอะไร
แล้วเออรอบนี้อ้อมดีกว่าแกตามผมนี่แก
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำ
ลูกพี่น้ำเมื่อกี้นี่เจออะไรอ่ะ
อ้อมนี่สุนิสาเปล่า
เอา
ให้ให้ผมลากซอมบี้กัน แกไปไหนกันนะ
อ้อมเมืองพี่อ้อมลูกพี่
คุยไปแกไปคุยกับขี้ในห้องน้ำไปนะเจมส์ไป
คุยคุยขี้
แกอ้อมแกก็เจออยู่ดี
แต่มันอาจจะเจอน้อยก็ได้ลูกพี่
เฮ้ยน้องน้องน้องหมอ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 คนมาคนมา
พูดจริงพูดเล่น
เอาจริง
ตรงไหน
ตรงไหน
เจอซอมบี้หลอนเป็นคนเสียบหลังหัก
เออไอ้เหี้ยคนดีว่ะไอ้ซอมบี้ดีว่ะ
เอ้า
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจะให้ผมล่ออะ
สู้สู้สู้
แล้วเอาไงเนี่ย
พวกพี่ครับผมว่าแม่งไม่ต่างกันเลยอะอ้อมเมืองกับในเมืองอะ
เดี๋ยวค่อยวิ่งตามผมมา
เฮ้ยเดโดด
อ่า
อ้าวเหี้ยโดดทำไมวะเนี่ยประตูก็มี
นัดไปเลย
วาง
เย้สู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 ้ ใครไปฆ่าสัตว์เขาวะน่ะสงสารสัตว์บ้างไหมน่ะ
เดี๋ยวลากกัน ใครใครมาวิ่ง แย่งผมเนี่ย เคยลากม่อนไปตีเปล่า เอาใครใครแย่งลาก
เฮ้ย ไปเฟสเราไปค้นบนตึกดีกว่าป่ะ
ไปไปไป เราไปเขาล่อซอมบี้ไป ขึ้นไงอะ
ไปไปตึกตำรวจเลย
โดดดิโดด
ไปตึกตำรวจเลย
ตึกตำรวจตรงไหนวะ
มาผมนำ
นักโกนักโกพาไปดิ
ผมอยู่ข้างหน้านะผมอยู่ข้างหน้า
เอามันตามใครไปละ
ร้านโดดไม่ขึ้น
อ้าวใครเปิดประตูบ้านทิ้งไว้
มึงมันอ่อนแอเหี้ยโดดไม่ขึ้นน่ะ
เอ้าจริงดิ
จริงจริง
ใครเปิดแล้วไม่ปิดดิ
ผมปิดไม่ได้ด้วย ผมเพิ่งเข้ามา
ใครออกคนสุดท้ายอ่ะ
อ่ะแล้วไหนตำบ้านตำรวจตรงไหน
ตามนักโกไป
เดี๋ยวผมไปปิดประตูบ้านก่อนพี่
เออผีติดผีติดผีไล่ผีไล่
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปปิดเองนักโกพาไปเลย
โอเคครับ กัดเป้าไว้ก่อนนะ
ได้ได้ครับได้ ใครเข้ามาผมยิงหมดอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
หันมา
พี่รันเฟสอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงที่เดิมพี่ที่มาเมื่อกี้เนี่ยผมเลือดออกว่ะต้องเข้าหาที่ก่อนหา
ผมต้องไปนอนกันวะแม่งง่วงนอนแล้ว
ผ้าพันแผลเริ่มไม่พอแล้วพี่ เหลือสามมันเองอะตอนเนี้ย โอ้โหแม่งอยู่อโลนคนเดียวเลย อยู่ไหนกัน
เดี๋ยวก่อนนะพี่โดนว่ะ
โดนไหน
อยู่หน้าเมือง
อันนี้นักโกเห็นแล้วเห็นแล้วตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
อ้าวไอ้เหี้ยมึงยังตามมาอีกเหรอเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
เฟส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 วิ่งอยู่เนี่ย
วิ่งตรงถนนไปเลยเลือดไหลอยู่จ้ะ
หายแล้วพี่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วผมทำแผลแล้ว
โฟกัสอยู่ไหน
อยู่บนหอคอยครับ
ขวาขวาแล้วก็ซ้าย
วิ่งซ้ายเหรอเข้าซอกใช่ไหม
อ่าซ้ายซ้ายเข้าตึกไป ตรงไปเรื่อยๆ
โอ้ย โอ้โหแม่งพากูมาเจอตอวะเนี่ย
ไอ้ไหนวะแกบอกสถานีตำรวจอยู่ตรงไหนวะ
พี่ตรงตามถนนมาเรื่อยๆเลยพี่ มันจะอยู่ขวามือ ตรงมาเรื่อยๆอยู่ขวามือตรงแยกอ่ะ
โอ้โหมาเป็นสิบ พี่ผมอยู่ตรง เหมือนแถวในตัวเมืองเลยอะอันเนี้ย เหมือนใจกลางเมืองเลยแล้วคือซอมบี้ไล่อีก
ตำรวจอยู่สถานีตำรวจอยู่ข้างหน้าเฟสเห็นเปล่า
อ๋อเห็นแล้ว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 ผมเห็นแล้ว แต่ซอมบี้แม่งไล่เหรอ
มันอยู่ตรง อยู่ตรงข้ามโบสถ์อ่ะพี่รันโบสถ์ที่มี
ข้ามโบสถ์พี่รันตรงข้ามโบสถ์ตรงข้ามโบสถ์ข้างข้างโบสถ์อะ
กูจะตาย
เฟสเข้ามาเฟสเข้าประตูมาดิ
ประตูประตูไหน
เนี่ยประตูสถานีตำรวจเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าเลยเดี๋ยวอาร์ปิดเอง
เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้ยโอ้แม่ง
มีตัวหนึ่งข้างใน
ลุ้นระทึกมากลุ้นระทึกมาก ตะโกสู้ ชอบปั้นชอบปั้นชอบปั้น
ปิดยัง
ปิดแล้วฮะปิดแล้วฮะผมปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ประตูปิดแล้ว
เฮ้ยมันมาจากไหนเยอะแยะวะ
เฮ้ยนักโกมันมันมาจากไหนวะเมื่อกี้เห็นตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
มันทะลุกำแพงมาได้ไงวะ
เอาแล้วมึงเอาแล้ว ใจคอไม่ดีตอนนี้ ข้างนอกก็เยอะข้างในก็เยอะ
ขึ้นชั้นสองแล้วปิดไว้เลย
ไปเฟซตามนั้นมา
เอ้ยเอ้ยเยอะเยอะ
ซอมบี้ให้อยู่มาเลย
มาแล้วมาแล้วนักโกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใครยิงปืนใครยิงปืน
ไปยิงปืน
ใครยิงปืนใครยิงปืน
นายเอง
นี่ผม
โอเคโอเค
ผมลากซอมบี้มา มาบ้าน
โอ้โหแม่ง ลุ้นระทึกมาก เมื่อกี้นี่ฮานะแต่ว่าตอนนี้แม่งซีเรียสละ
กันไปไหน
ซีเรียสดี หน้าแดงเถือกเลยเนี่ย
โบพี่นะโก ผมก็ไม่ต่างกัน
โฟกัสเอาซอมบี้พี่ไปแล้วโฟกัส
นะโกข้างบนมีตัวอยู่อะ
ว้า
เอาตายห่าตกตึกตายห่าไปแล้ว
ว
ซอมบี้แม่งเยอะจริงๆ
ของ drop เพียบเลยหน้าบ้านเรา
ไม่มีรถมา ไม่มีรถมาไอ้เฟสมีโจรมามาสถานีตำรวจ
เตรียมยิงเตรียมยิง
เตรียมปืนเฟสเฟสมีลูกเปล่า
ลูกมีมีมีลูกซองมีลูกซอง
อยู่ไหนกันตอนเนี้ย
ไม่
สถานี
อยู่ในอยู่
ผมอยู่บน
ตำรวจสถานีตำรวจ
ในฐานีไว้นะ
ผมอยู่ผมอยู่ดาดฟ้า
ดาดฟ้าสถานีตำรวจ
โอเค
รถจิ๊บมาจิ๊บมาจิ๊บมา
โอเค เดี๋ยวผมขึ้นคาก่อนแต่ผมไม่รู้ผมอยู่ที่ไหนนะ
อ่ะ
รถจิ๊บมารถจิ๊บมา
จิ๊บมาจิ๊บมาผมมี
โฟกัสตามมาปะ
ลูกซองอยู่
มันต้องเจอระดับ sniper ระดับประการอย่างผมอะ
มันโดดลงสถานีตำรวจตัวนึง
โอ้ยคนยิงคนยิงยิงมัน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 ยิง
เฮ้ยผมโดนซอง
sniper sniper อะโกตายอะ
จากไหน
ตายดิ
จากไหน
sniper sniper แถวในป่า
ยิง
ดอกของไว้เลยในกระเป๋าออกในในในกระเป๋านะเอากระเป๋าระวัง
ผมเล็ง
สัตว์
ป่าไหนวะเฟส
รอเนี่ย ฮะ
ป่าปะ
ไม่รู้พี่
ถ้านับจากอยู่ฝั่งขวาของสถานีตำรวจอะพี่
มึงเอาแบบเราหันหน้ามาจากบ้านเราอะอยู่ฝั่งไหนไม่มีไม่รู้ตอนเนี้ย
เคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งมีตัวมีตัวสองตัวเคหนึ่งเคหนึ่ง โอ้ยผมตายผมตายมันมีสองตัวมีสองตัว
เช็ดโด
ไม่มีสองตัวไม่มีสองตัว
ตรงไหนวะ
แม่งเอ้ยตาย น้ำตาจะไหล เอ้ยเจอคนเอ้ยโรบินฮูด อย่ายิง
บอกแล้วแป๊บเดียวเข้าเมืองไปแป๊บเดียวคลิปก็จบแล้ว
โคตรแป๊บเดียวจริงวะพี่ <laughs> จะร้องไห้วะ เดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้วพอละผมเจอสถานที่ต้องการละ ซอมบี้ไล่
ไอ้แต่เจมส์ตกลงวันนี้ไอ้เคมจะทำคลิปปะเนี่ย ไอ้ถ่ายหนังอะ
โอ้ยคุยมันดิ มันมารอตั้งนานแล้ว
พี่เจมส์ผีไล่อะพี่เคลียร์หน่อยดิ
อ้าวเหรอ มันอยู่ใน ที เอส เหรอ
พี่ผีไล่อะช่วยหน่อย
ดูดิ
แล้วก็ไม่เรียก
โอเค
ใครอยู่กับเฟซ
เรียกแล้วไม่มีคนสนใจผมเลยเงียบไง
เฮ้ยมึงเรียกตอนไหน
สวัสดีครับ
เอ่อมีผ้าพันแผลไหมเลือดไหล
มีฮะมีฮะ
จัดเลยครับจัดเลย
ไปไหน
พอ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  พอละพอละจบแค่นี้แหละ
ครับหอกได้ด้วยเหรอโก เย็ดเท่อะหอกอะ
แต่เจมส์ข้ามไปผมมานิ้งหออ่ะ
ถ้าชอบก็กดปุ่มไลค์ ถ้าพอใจก็กดแชร์ไป ถ้าอยากติดตามก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ